เรื่อง โรซี่ผจญฝูงสัตว์ประหลาด โรซี่มองเข้าไปเห็นหอคอยแดงฉานเป็นหลืบลึก ฟันอันแหลมคมส่งประกายวาววับ โรซี่รู้ดีว่าวาระสุดท้ายของตนมาถึงแล้ว อึดใจนั้นเอง โรซี่ก็สะดุ้งตื่น เนื้อตัวสั่นเทา ส่วนขนกระต่ายของมันก็เปียกชุ่ม เป็นอย่างนี้มาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว โรซี่บอกกับตัวเอง ทุกคืนฝันแต่เรื่องร้ายๆแบบนี้ โรซี่รู้ดีว่าจะปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ได้ เซ็งจนทนไม่ไหวแล้ว มันตัดสินใจเด็ดขาดว่าต้องหาคนช่วยให้ได้ คิดได้ดังนั้น โรซี่จึงมุ่งหน้าไปหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องความฝันคนหนึ่ง เขาต้องช่วยได้แน่ๆ อืม แบบนี้เป็นอาการกลัวสัตว์ประหลาดแน่ๆ ไม่ใช่โรคแปลกอะไร แต่เป็นแล้วก็ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นัก ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นกล่าว ผมจะสั่งหนังสือที่เยี่ยมยอดเล่มหนึ่งให้ อ่านให้ละเอียดนะ และหมั่นทำตามแบบฝึกหัดทุกวัน รับรองว่าไม่นานอาการก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน โรซี่ไม่รอช้า ตรงไปหาคุณกุงเคลมันที่ร้านหนังสือ แล้วก็ซื้อหนังสือเล่มที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำมาไว้ในครอบครอง โรซี่ชอบหนังสือเล่มนั้นมาก ขมักเขม้นอ่านทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดมากมาย โรซี่ได้เรียนรู้ว่าจะทำอย่างไรไม่ให้สัตว์ประหลาดแตกตื่น เรียนรู้การใช้ท่าทุ่มง่ายๆ เพื่อปราบสัตว์ประหลาดให้อยู่หมัด เรียนรู้ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมาจะหนีไปอย่างรวดเร็วราวกับจรวดได้อย่างไร ไม่ช้า โรซี่ก็รู้เรื่องที่สำคัญทุกๆเรื่อง แล้วในที่สุดก็ถึงวันสำคัญ โรซี่มีแผนการบางอย่าง และตั้งใจไว้ว่าจะทำให้สำเร็จลุล่วงให้ได้ ช่วยพาไปส่งที่ลานเกอเท่หน่อย ไปทางลัดที่เร็วที่สุดเลยนะ โรซี่บอกกับคนขับรถแท็กซี่ มีเรื่องสำคัญต้องไปจัดการ เสียเวลาไม่ได้เป็นอันขาด ไม่นานหลังจากนั้น โรซี่ก็มายืนต่อแถวยาวเหยียดแถวหนึ่ง ระหว่างรอก็นึกทบทวนแผนการของตัวเองทีละขั้นทีละขั้นอีกครั้ง ความจริงแล้วไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดไปได้ ถึงกระนั้นใจของโรซี่ก็เต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อม ในที่สุดก็ถึงคิวของโรซี่ มันควักสตางค์ซื้อตั๋วมาหนึ่งใบ โรซี่เลือกนั่งรถคันที่สวยที่สุด แล้วยื่นตั๋วให้กับผู้ชายคนที่สวมหมวกลายตารางหมากรุก ก่อนขับรถออกไป โรซี่ปรับตัวเข้ากับความมืดได้อย่างรวดเร็ว ช่างน่ากลัวเหมือนกับที่นึกภาพเอาไว้เลย ดวงตานับไม่ถ้วนจับจ้องมาที่โรซี่ ฟันแหลมคมส่งประกายแวบวับ เสียงกรงเล็บแหลมคมขูดบ้างเกาบ้างดังครืดคราด ปากใหญ่มหึมาส่งเสียงคำรามกึกก้อง แต่ถึงตอนนี้ไม่มีทางถอยแล้ว โรซี่สูดลมหายใจเต็มปอดอีกครั้งหนึ่ง ถึงเวลาแล้ว โรซี่กระโดดลงจากรถ อาศัยท่วงท่าที่แคล่วคล่องเพียงสองสามท่วงท่า มันก็จัดการกับสัตว์ประหลาดสองสามตัวแรกซะอยู่หมัด สำหรับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวที่ใหญ่และน่ากลัวที่สุดนั้น โรซี่ได้ตระเตรียมวิธีที่สุดแสนร้ายกาจเอาไว้แล้ว พวกสัตว์ประหลาดร้องเสียงหลง พากันวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิง โรซี่ชักรู้สึกสนุกขึ้นมาแล้วสิ แต่โชคไม่ดีที่โดนขัดจังหวะซะก่อน ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ผู้ชายคนที่สวมหมวกลายตารางหมากรุกตะโกนเสียงลั่น พอที เลิกได้แล้ว ทุกคนกลับไปประจำที่ของตัว ส่วนแกเจ้ากระต่ายตัวน้อยนั่นตามฉันมา ห้ามเข้าที่นี่หนึ่งปีนะ แล้วก็รีบไสหัวไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีก ชายคนนั้นตะโกนลั่น นิสัยเหมือนกันหมดเจ้ากระต่ายพวกนี้ ในหัวไม่มีอะไรเลย นอกจากเรื่องไร้สาระอย่างเดียว แต่โรซี่นั้นเดินกลับบ้านด้วยอารมณ์ที่เบิกบาน แถมระหว่างทางยังซื้อไอศครีมกินสามลูกเพื่อให้รางวัลกับตัวเอง แล้วก็สั่งชากลิ่นมะลิมาเสริมพลังอีกหนึ่งกา โรซี่ตั้งใจไว้ว่าหลังกินอาหารมื้อเย็นเสร็จแล้วจะอ่านหนังสืออีกสักบรรทัดสองบรรทัด แต่ว่าน่าเสียดายมันได้แต่เพียงนึกเท่านั้น